สำหรับน้องๆที่อยากจะรู้ว่ามีสถาบันใดบ้างที่เปิดสอนในหลักสูตรของคณะครุศาสตร์ หรือคณะศึกษาศาสตร์ น้องสามารถหาข้อมูลได้ตามเว็บไซต์ครุสภา ซึ่งจะมีการแจ้งชื่อสถาบัน รวมไปถึงสาขาที่เปิดสอนแต่ละวิชาเอกของครูค่ะ ทุกสถาบันทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ด้านการศึกษาทั่วไปก็มีข้อมูลเช่นกันนะคะ ซึ่งในปัจจุบันมีสถาบันเปิดสอนครูมากกว่า 130 แห่งทั่วประเทศ ประเด็นสำคัญอีกเรื่องที่เราต้องเตรียมตัวในการเรียน คณะศึกษาศาสตร์ หรือคณะครุศาสตร์ ที่ตอนนี้เปิดสอนแทบทุกมหาวิทยาลัย ที่นอกเหนือจากการสอบเข้า ที่น้องๆต้องเตรียมตัวแล้วก็คือค่าเทอมนั่นเอง ลองมาเช็คกันหน่อยนะคะว่าคณะนี้ต้องจ่ายค่าเทอมเท่าไหร่ พี่มีตัวอย่างจากบางมหาวิทยาลัยมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาคการศึกษาละ 21,000 บาท มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาคการศึกษาละ 15,000 บาท มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาคการศึกษาละ 12,900 บาท มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ภาคการศึกษาละ 25,000 บาท มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ภาคการศึกษาละ 15,000 บาท ถึง 20,000 บาท มหาวิทยาลัยศิลปากร โครงการปกติ ภาคการศึกษาละ 15,000 บาท โครงการพิเศษ ภาคการศึกษาละ 30,000 บาทค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ลงทะเบียนไม่เกิน 10 หน่วยกิต เหมาจ่ายภาคเรียนละ 8,000 บาท ลงทะเบียนเกิน 10 หน่วยกิต เหมาจ่ายภาคเรียนละ 14,000 บาท มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต หลักสูตร 5 ปี 14,000 บาท ถึง 16,000 บาทค่ะ เราทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้แล้ว น้องๆ จะได้มีเวลาในการเตรียมตัวนะคะ